สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำ Mangpor เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้อง Mangpor เท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์ Mangpor ไปได้เลยนะครับผม
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Ranger กันนะฮะก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เปิดเซิร์ฟนะตอนแรกเนี่ยเกมปิด 10 โมงถึง 2 โมงนะแล้วก็ประกาศตัวเกมว่าเอ้ยอาจจะไป 4 โมงนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็เปิดมาก่อน 4 โมงซึ่งใครรู้นะว่าเซิร์ฟเปิดมาตอนไหนก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะ ก็ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครเซนคุ9ดาว max อีกหนึ่งครั้งในเวอร์ชั่นที่ทางตัวเกมเนี่ย buff เข้ามาแล้วนะฮะอันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น buff ที่มันทางการจริงๆนะเพราะปกติการ buff เนี่ยตัวเกมเขาจะมีการแทรกไฟล์เข้ามาไม่ได้มีประกาศแต่อย่างใดว่าแบบเพิ่มให้อึดขึ้นไหมถึกขึ้นหรือเปล่าหรือหลบดีขึ้นหรือต้านดีขึ้นไม่ได้มีประกาศแบบนั้นแต่อันนี้คือประกาศให้เห็นเลยว่ามีการ buff เพิ่ม skill ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองที่ว่าไม่น่าจะ buff แค่เพิ่ม skill อย่างเดียวนะที่เพิ่มเข้ามาใน skill แต่น่าจะ buff ในส่วนของ status ด้วย นะก็ buff มาเป็น skill นี้เลยนะครับบอลกำมะถันนี่ฮะ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะจากปกติเนี่ยจะมีแค่3อันก็คือยกเลิกทักษะอมตะนะครับสร้างความเสียหาย 4,000 แล้วก็เคลื่อนย้ายเพิ่มมาเป็น4อันก็เป็นตัว damage หลักๆคล้ายๆกับพวกเบลร็อกบอสมืดเลยนะฮะเนี่ยที่จะเป็นยกเลิก buff ของศัตรูเนี่ยก็ถือว่ามันก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับตัว meta ก็จะมี4ความสามารถนี้นะแต่ตัวเนี้ยจะได้พ่วงมาในส่วนของไอ้นี่เลยนะครับ เคลื่อนย้าย ranger ศัตรูไปยังแนวหลังอันเนี้ยน่าสนใจนะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจาก buff เป็นยังไงผมขอจัดทีมสักครู่และไปตีใน PVP กันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปครับเรียบร้อยนะครับผมนะก็จัดมาแล้วสำหรับเซนคุเกียร์สุดนะฮะก็จะมีในส่วนของหลบร้อยต้านร้อยนะฮะเกียร์ที่ผมใส่ก็คือโดนแน่นอนนะครับปล่อยตัวไว2จุดนะครับหลบนะอันนี้อาจจะไม่มีในส่วนของอัปเกรดธาตุแต่ไม่เป็นไรนะถือว่าเป็นเกียร์สุด นะ ความสามารถ9ดาวก็เป็น Rush Attack เหมือนเดิมนะครับไปครับเดี๋ยวเรามาตีกันว่าจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เซนคุ buff มาแล้วนะฮะทางตัวเกมเรียกได้ว่าเอาเรื่องมากๆเลยนะฮะตัวละครแรกเลยนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะพาเซนคุไปเจอมากๆเลยนะครับในรอบที่แล้วที่เรา test กันก็ดูไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่นะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวละครเอเรนเยเกอร์นะฮะที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อวานเลยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าวันนี้นะครับเอเรน เยเกอร์จะไหวไหมกับเซนคุเราชนะทางธาตุด้วยเดี๋ยวไปดูครับผมนะมาครับผมนะตัวละครแรกเอเรน9ดาว max vs 9ดาว max ผมบอกเลยว่าศึกใหญ่ศึกหนัก บอกเลยฮะมา นี่ฮะผมนะ ก็จะเห็นเลยนะครับว่า เรียบร้อยครับผมนะมีหยุด5วิไม่เป็นไรแต่จะเห็นนะว่าเฮ้ย ดูดีขึ้นไหมผักดูแบบผักถี่ขึ้นผักแม่นขึ้น นะจากปกติที่แบบเอเรนกระโดดข้ามได้นะฮะอันนี้ก็ให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีผักมีอะไรมากขึ้นนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมผักเป็นหมู่มากขึ้นเฮ้ยน่าสนใจมีส่วน เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนนะฮะถือว่าความแม่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแม่นมากขึ้นนะ นี่เลยแล้วก็ผักติดผักติดอย่างเดียวเอเรนเรียกได้ว่า ลงไปนอนเลยนะ ผมเพิ่งทำคลิปอวยเอเรนไปเมื่อวานนะวันนี้ไม่ต้องเปิดหากันแล้วนะไม่ใช่เปิดหาดิไม่ต้องหา ID กันละเพิ่งจะทำคลิปอวยไปเมื่อวานนะฮะเรียบร้อยเลยนะสำหรับเอเรน นะ โหเอาเรื่องมากๆเลยนะฮะ มาครับตัวละครต่อไปในเมื่อเก่งขนาดนี้ผมขอไปเจอกับ ลุงหนวด9ดาว max หรือว่าบอสมืดของเราเนี่ย9ดาว max หน่อยได้ไหมอยากจะรู้ว่าเจอของแข็งจะเป็นยังไงนะอันนี้คือไม่มีอัปเกรดธาตุนะถ้ามีอัปเกรดธาตุตีไปเลยว่ามันจะแรงกว่านี้นะอันนี้คือใส่ base พื้นฐานคือหลบ100ต้าน100ก็โดน damage บอสมืดทีเดียวตายเหมือนเดิมนะฮะมันก็มีความเปราะนะครับ นะแต่ก็ขอ skill ทีนึงได้ไหมอยากเห็น skill ใส่บอสมืดเป็นยังไง ว่าบอสมืดเนี่ยจะเป็นยังไงโอ้โห บอสมืดโดนฟองสบู่ นี่ฮะ ก็จะเห็นนะว่าเฮ้ยบอสมืดว่ะเรียบ มาบอสมืดเหมือนบอสมืดจะติดเพิ่มแร่พันธุ์นะคือมันมีตัวกินมา เรียบร้อยอะบอสมืดนะ คือผมไม่ได้กด item มาด้วยอะเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ด้วยความที่ป้อมมันระยะไกลเนาะระยะติดกันอะมันทำให้ตัวเนี้ยมันสู้ได้มากขึ้นเดี๋ยวไว้หมุนเวียนหมดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะ test อีกทีนึงนะแต่อันเนี้ยถือว่าน่าตกใจมากฮะ คือมันป่วนเพราะอะไรเพราะว่าเวลาปล่อย Ranger ออกมาเนี่ยมันติดใบไหวพริบแล้วพอติดใบไหวพริบบอสมืดไม่ออก skill เนี่ยมันก็เลยเป็นส่วนให้เฮ้ยมันเลยพลิกมาชนะไหมตอนมาดวล 1-1 น่าสนใจมากนะเนี่ยเห็นไหมติดใบไหวพริบบ่อยมากครับ เนี่ย ติดใบไหวพริบบ่อยจริงๆนะ นี่ฮะ บอสมืดบอกเลยว่าเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยผมอยากเปิดหาเลยว่ะตัวเพิ่มโอกาสมายังเนี่ยอยากเปิดหาเลยว่ะไอดีหลักนะ ก็บอสมืดยังเป็น damage ที่ดีอยู่เฮ้ยแต่ผมว่าดีนะเอามาใช้ใบคือถ้าเป็นตอนแรกยังไม่ buff เนี่ยตัวเรียกได้ว่าแบบ 1-1 ยากอะแต่นี่ buff มาเรียบร้อยฮะ บอสมืดลงไปนอน ตัวละครต่อไปนะฮะ โอ้โหโหดขนาดนี้มา ขอหนักๆเลยนะฮะสำหรับ กินโทคิ9ดาว max นะฮะเป็นตัวละคร bug สายธาตุไฟเหมือนกันเฮ้ยโอ้โห meta ไฟว่ะมา อยากเปิดหาเลย มา นี่นะใครดูหมิ่นดูถูกไว้นะนี่นะเปิดหากันได้ควักกับผมบอกเลย <laughs> เจอกับกินโทคิ9ดาว max อันนี้เป็นสายพลังสุดตึงเดี๋ยวมาดูกันนะว่าการผลักกินโทคิเนี่ยจะช่วยได้ดีขนาดไหนก็โอ้โหกินโทคิผมติดป้อมยาวๆเลยฮะดันมาก็จริงนะแต่ก็โดนผลักแม่นเฮ้ยผมว่ามันผลักแม่นขึ้นจัดเลยว่ะเนี่ยผลักแม่นขึ้นจริง โอ้โหดูดิผลักเป็นหมู่คณะ ผลักเป็นเนี่ยผลักเป็นตออ่ะ <laughs> เป็นตอเป็นกลุ่มผลักโอ้โหแบบเฮ้ยเกินไปมั้ยเนี่ยเซนคุ วงการเกม แอบไปคุยอะไรกันหลังบ้านมาปะเนี่ย ทีมงานญี่ปุ่นเขามองเห็นว่าเอ้ยชาวญี่ปุ่นเขาเอ้ยทำไมตัวมันทำมากองแก๊งนี่เขาจัดเต็มขนาดนี้เหรอเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะตัวนี้นะ โอ้โห ฮัลโหลพี่นี่สายว่องไวนะพลังจริงๆเนี่ยมันต้องอึดนะแล้วมันต้องโหดเพราะว่ากินเป็นสายพลังที่ทำ damage ได้แต่ไม่ไหวกับเซนคุ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ย เอาดีๆวงการเกม ไลน์เรนเจอร์ โอ้โห สุดยอดว่ะนะ เอาเรื่องครับเซนคุนะฮะ นี่นะก็ผลผมว่าน่าจะออกแล้วล่ะนะอ่ะตัวละครสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันผมก็ไม่ต้องไปรีวิวอะไรให้เยอะมากมายแล้วเจอกับลุงหนวดก็รู้เรื่องเจอกับ ตัวบอสมืดนะบอสมืดก็รู้เรื่องเจอกับตัวนี่กินโทคิก็รู้เรื่องตัวสุดท้ายแล้วผมจะไม่เจอแล้วเราจะปิดคลิปนี้กันแบบรวดเร็วเพราะผมจะต้องรีบไปเปิดหานะ นะ โอ้โห เรียบร้อยอะวงการเกม ไลน์เรนเจอร์ นะ เอาขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ยคนไม่มีนี่ร้องเลยนะ ตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับบาวช้าง9ดาว max เกียร์สุดดูดิว่าเป็นยังไงโอ้โห ตายแล้วผมเปิดไม่ได้เป็นยังไงร้องไห้เลย week นี้ บราวช้าง9ดาวแม็กให้มันมีทรงหน่อย buff อยู่ตัวเดียวด้วยนะด็อกเตอร์ไอคู่หูเขาก็ไม่ buff อะไอตัว X กากบาทอะด็อกเตอร์สโตนอะ ไม่ buff ตัวนี้ตัวเดียวด้วยนะ เจอกับบาวช้างเรียบร้อยฮะโดนผลักติดป้อมรัวๆเลยโอ้โหแม่นจัดแม่นเกินฮัลโหลแม่นเกินไปปะเนี่ย โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไปเปิดหาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ